สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูประบายสีอูดินดินดินดูน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพี่ส้มก้ามนั่นเองค่ะ ใครที่พร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลย เริ่มจากวาดส่วนหัวเป็นโค้งขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ ให้หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะ หลังจากนั้นให้วาดเส้นโค้งขึ้นไป แล้วก็วาดใบของส้มค่ะ ต่อไปวาดวงกลมเป็นดวงตา วาดวงกลมด้านนอก วาดเส้นโค้งด้านใน ตามด้วยวงกลมวงเล็กอีกหนึ่งวง ระบายสีดำ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างค่ะ สังเกตนะว่าพี่แพนก็วาดวงกลมไม่เท่ากันนะทุกคน เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะการวาดวงกลมให้เท่ากันนั้นมันยากมาก นอกจากก๊อปปี้วาง ต่อไป คิ้วให้วาดคล้ายๆสระอิแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการวาดปาก พี่แพนจะสอนวาดแบบง่ายๆค่ะ โดยการขีดเส้นโค้งขึ้นไปยิ้มมุมปากดูน่ารักไปอีกแบบนึง ทุกคนสามารถวาดตามได้ง่ายๆเลยนะคะ และที่สำคัญ วาดหัวชิดกันขึ้นไปด้านบน โดยมีเส้นโค้งตรงกลางค่ะ จากนั้นขีดเส้นตรงลงมา แล้วเราจะวาดเป็นเส้นโค้งเพื่อเป็นซิกแพคของพี่ส้มก้ามนั่นเอง พอวาดซิกแพคเสร็จแล้วให้ขีดเส้นตรง ยาวลงมาโค้งเข้าหากัน หลังจากนั้นวาดกางเกงของพี่ส้มก้าม โดยพี่แพนจะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม จะวาดตัวใหญ่เพื่อให้ดูไม่เหมือนกางเกงในมากเกินไป ขั้นตอนของการวาดกล้ามค่ะ ให้เราวาดเส้นโค้งตามที่เราถนัดได้เลยนะ ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนกะเอาค่ะ ว่าเราจะเอากล้ามเล็กกล้ามใหญ่ขนาดไหน ส่วนขั้นตอนต่อไปคือการขีดเส้นให้ดูเหมือนพี่ส้มก้ามของเรากำลังมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็ให้ขีดเส้นโค้งลงมา กะเอาเหมือนเช่นเคยค่ะ ว่าจะเอากล้ามเล็กกล้ามโตประมาณไหน ขีดเข้ามาโค้งๆหากันแบบนี้เลยนะ แล้วก็วาดเส้นค่ะ เพื่อเป็นกล้ามเนื้อของพี่ส้มก้าม ดูเผินๆถ้าไม่คิดว่าเป็นพี่ส้มก้าม คงคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนกันนะคะทุกคน การวาดขาให้ดูมุมตรงกลางของกางเกง แล้วก็ดูมุมด้านข้างของกางเกงขีดลงมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็วาดลวดลายเป็นกล้ามเนื้อของพี่ส้มก้ามแบบนี้เลยค่ะ รองเท้าเราจะวาดแบบง่ายๆ โดยการขีดเส้นโค้งลงมาเพื่อให้ทุกคนวาดตามได้ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ยากเลยนะทุกคน สามารถวาดตามได้ง่ายๆ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะ ทุกคนสามารถวาดตามได้เลย ถ้าใครที่วาดตามไม่ทันให้กดหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วค่อยวาดตามก็ได้ค่ะ
Udin din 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 dun.
ขั้นตอนการระบายสีพี่แพนจะไปอย่างรวดเร็วค่ะ สีที่พี่แพนใช้จะเป็นสี marker ใครที่อยากได้สีเหมือนพี่แพนแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ ส่วนใครมีสีไม้หรือสีอื่นๆ ก็สามารถเอามาระบายตามใจชอบได้เลย สีที่พี่แพนระบายคือสีส้มออกเหลืองค่ะ เราจะมาระบายทั่วใบหน้า ตัวแขนและก็ขาของพี่ส้มกล้ามกันค่ะ
Udin din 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 dun
หลังจากนั้นใช้สีเดิมเพื่อทำเป็นแสงเงา เมื่อเราใช้สีเดิมในการระบาย สีมันก็จะเข้มขึ้นตามรูปภาพที่ทุกคนเห็นค่ะ
Udin din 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 dun
ใช้สีเขียวระบายขั้วแล้วก็ใบของพี่ส้มก้าม ตอนแรกจะระบายสีเขียวที่คิ้วด้วยแหละ แต่ไม่เอาดีกว่าใช้สีดำดีกว่าทุกคน <laughs> หลังจากนั้นใช้สีแดงระบายกางเกงแล้วก็รองเท้าค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะทุกคน ใช้สีเขียวระบายที่แถบของพี่ส้มก้าม และสีชมพูระบายที่แก้ม พี่แพนใช้ปากกาเจลสีขาวทำเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจดวงเล็กๆไว้มุมกางเกงค่ะ แล้วก็วาดเป็นสัญลักษณ์ของยี่ห้อรองเท้า ยี่ห้ออะไรทุกคนคงรู้อยู่นะ รูปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้าง วาดตามกันได้ไหมเอ่ย ทุกคนชอบไหมพี่ส้มก้ามของเรา ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่แพนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย